สบายดีทุกคนวันนี้มาพบกับช่องวงพะจัน แช่แนวนะ
ไปสิไปห้องน้ำฮั่น
เนี่ยกูมาขอให้แม่เนี่ยกูมาขอให้แม่
Oh no!
มาเท่อันนี้
Oh no!
มงเสียง
ต้นยังลูก
ต้นนกกระโลนที่ไปใส่ที่ล่ะ
นี่ว่าต้นหว้าเหิดยังสั่งหน่อยได้เลยครับนี่คือสั่งหน่อยผมมากินใบหว้า
มามา
ต้นหว้า
เอาไปวัดเอาไปวัด
พี่ดาไปนั่งขี่ป่ะลูกนั่งลงที่
นั่งลง
เอาผ้าน้องเอื้อนผ้าน้องนั่งถ่ายแบบธรรมศาสตร์พาน้องนั่งลูกถ่ายแถวแถวภูมิมาแหละ
ไม่นะ ไม่เอานะ ทำไมคุณไปนั่งขี้อยู่นั่น
หมกนั่งขี่
โอ้ยตายแล้วพี่น้องเอ้ยนั่งไข่มุกนั่งขี้
เออสินดานั่งลงนั่งนั่งถ่ายแบบธรรมศาสตร์ <laughs> นั่งไข่มุกนั่งไข่มุกมาถ่ายเอ้าแล้วแล้วบ่แกล้งแล้วบ่ขี่ลูก
ทำหน้ากันเลยที่ร้านยาไปใส่ค่ะ
เอ้ามึงจะไปขี่ใกล้แท้บางแหงมึงโอ้ย
กินหน้า
โอ้ยน้อยๆก็ว่าอายนั่งลง
มาพี่
ขี่ใส่ส่งเลยเอาขี่มึงเฮ็ดขี่ <laughs> โอ้ยจะได้ว่าขี่ใส่ส่งขี่ใส่ส่งวะฮะฮะไอ้มุกไปแกล้งให้น้องเนี่ย
มันแกะอะไรมันแกะเป็น
หาไม้นี่ลูกเออไม้ในมือเออเอาหักหักหักใส่ใส่เบิ้งพอเบิ้งไม่แกล้งขี่เกียร์ชี้สู้วะนี่
อืม
ไปไปพูดมาแล้วมึงอย่ามาไกลกูเลยหยุดก่อนนั่งลงฮะยิงขี่แกล้งโซแก้สงน้องออก
No!
แกเอาซีสู้เสร็จ
แล้วแล้วไป
ไอ้โมขี่อยู่พุ่มนี่บ่เอ้ากูบ่เห็นขี่มากินบ่
แมน
นางเอกสองขี่ยา
นะ ห้างเพิงพอไปต่อยห้าง
เล่นเล่นไล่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 ไอ้มุกไล่ เอาพอสีแดงครับ เอา มุกแล่นแล่น
ผีแหละจีดา ผีละ
ไล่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 สินได้ให้มุก เอาปลดเกือบ <laughs> ไปไว้สิปะ
เอ้าไม่ใส่ค่ะ
คุณ
โอ้ย
เอือยัง
แลนมาอีก
เอาไข่มุกไล่ไล่ ไล่มันต่อยไล่จับมัน
โอ้ย
ขี่ออกก็แล่นไว้เนาะว่างั้นเนาะ
โอ้ยยานบ่ผีอะจีดา
ไปบ่เห็นสน <laughs> อ้าว จับมันมุกจับมันไว้ เด้อเมื่อเด้อเอากูสิแล่นเป้าป้าวะนี่ ไปเมื่อบ่ทัน ป้าเด้อ เอาแล่นแล่นแล่นมาแล้ว
เอา เออจีดาวันที่กัน คุณจีดาเล่นไหมคุณจีดา
มุกเมื่อยเลย
น่าเอ้า
จบคลิปนี้
เอ้า
จบคลิปนี้พี่จบแบบแลนเลย
ฝากกด
จบแบบไรเอาเอาเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยบาย